พร้อมแล้วบั้งตะไลสิบล้าน
ไปตะไลสิบล้านวันที่สองนะพี่น้อง
สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ใหญ่บ้านก็อยู่ที่เอ่ออำเภอกุชินารายณ์ตำบลกุดหว้าค่ะ เข้ามางานบุญบั้งไฟตะไลล้านกุดหว้านะคะ ใช่ค่ะจะมาหาฐานบ่ได้พ่ออายุค่ะป้าตามมาเลยค่ะ
บางนี่เพิ่นอาจจะกำลังจะพร้อมอยู่จูดมั้ง เพิ่นกำลังเตรียมความพร้อม พี่ไม่บ้าน อันนี้อันนี้คือขั้นโฮมในบ้านอันใหญ่ๆเนี่ย เวลาแบบก็อยากจูดไฟอันนู้นกลางออกมา บังใหญ่ๆตัวบังซ้ำตัวไม่บ้านนะคิดเบิ่งรถ เออ สอบถาม อันนี้อันนี้อันนี้บังตะเล่นจักล้านครับใช่
สิบล้านครับ
สิบล้านครับ โอ้ไอตัวนั่นดิครับ
สิบล้านคือกัน
สิบล้านด้วยกัน
ปีนี้มีไฟสิบล้านสองบ้าง
สิบล้านสองบังครับอันนี้เพิ่นจุดจุด
ใหญ่ใหญ่สุดแล้ว
จุดประมาณช่วงยามโมงครับ
ประมาณบ่ายสามกับสี่
บ่ายสามนะพี่น้อง
ครับแต่ว่าอาซิเลตเนี่ยเพราะว่ากำหนดการครับเนาะ
ช่วงช่วงแรงๆเนาะครับ
ครับแมนแรงๆ
อันนี้เพิ่นกำลังเตรียมความพร้อมแม่นบ่ครับไอ้
ครับกำลังกำลังเตรียมกำลังเอ่อ เจาะกับเจ้าหู้เจ้าหู้
จอหูนะครับ
เตรียมความพร้อม
เคยเห็นบ่เจ้าแม่บ้าน
ครั้งแรกค่ะ
บ้านเคยเห็นเนาะ
ครั้งแรกเลยบ่คิดว่ามันมีพร้อมเลยสีสันของบั้งไฟตะไลล้านบั้งไฟเฮาค่ะ
แม่บ้านจะอยากลงตัวน้ำเพิ่นบ่
ฮะ
อยากลงตัวน้ำเพิ่นบ่
เขาไม่ได้เล่นไหม
บ่
เรื่องโทรศัพท์ ใครแพ้เอาคนลงตุ่มนี่ไปก็แล้วเอาเอาบั้งไฟสิบล้านขึ้นเคียนค่ะเอารถเคียนยกค่ะเพื่อที่เสียไป
ถ้าเบิ่งว่าตอนจุดมันเสียร่างกายขนาดใด
อืม เขาได้หาเบิ่งค่ะแต่ว่าตอนนี้แม่บ้านหิว
ไปหาแนวคิดก่อน
ปะ พร้อมแล้วบั้งตะไลสิบล้านกำลังยกโค้งขึ้นค่ะเฮา ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ทางแค่ที่เก่าเลยค่ะ
สิบล้านบังแรกของกุดหว้าของปีหกเจ็ดนะมวย หกเจ็ดนะครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งเลยครับพี่น้องว่าโฮมสีกลางเสร็จสมบูรณ์บ่นะพี่น้อง เรียบร้อยนะครับพี่น้องเสร็จสมบูรณ์นะครับพี่น้อง
สวยงามแม่งเบิ่งสีลมเบิ่นแดงนะเบิ่น
โอ้ เสร็จสมบูรณ์นะครับพี่น้องโฮมกลาง สวยงามครับพี่น้องสวยงามแห้งครับ คนร้ายหลายพี่น้อง เดี๋ยวอีกบังหนึ่งนะพี่น้องมาไฟตะไลสิบล้านมีสองบังนะครับ มันจิตตกอยู่ทางกลางเมบันเลยพี่น้อง
บั้งไฟตะไลสิบล้านบั้งที่สองนะกำลังเคลื่อนที่เข้าสู่ ยังกะบ่รู้เออร้านจุด
ฐานจุด ฐานจุด ไอ้บังที่สองนะครับพี่น้อง อยู่ที่กุดหวาน กำลังเคลื่อนเข้าสู่ฐานจุดครับพี่น้อง
คือบังตะไลสิบล้านบังที่สองค่ะพี่น้องพร้อมสิจุดแล้วตอนนี้อยู่ที่แท่นแล้วค่ะ
ไฟตะไลสิบล้านบังที่สองนะพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง
หนึ่งเดียวในโลก เสียงปรบมือ ก็แสดงว่าล่มกลางสมบูรณ์ ให้บั้งไฟเหินฟ้าพระยาแถน ประกาศสักดาต่อสายตาของพี่น้อง ทั่วโลกแล้วนะครับว่า
สุดยอดครับพี่น้อง
และเช่นค่ะพี่น้องเมื่อนี้ภารกิจของพยาบาลนะคะ กับการชมบั้งไฟตะไลสิบล้านที่
พูดว่า
ตำบลกุดหว้าอำเภอกุชินารายณ์มือนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะบ้านได้แล้วนะคะมีหมอลำต่ออยู่มือแรงเป็น
รัตนศิลป์
รัตนศิลป์อินตาไทยราชนะคะแต่ว่าแม่น้องไอพี่แม่ยาบ้านว่าได้อยู่เบิ้งค่ะอาจจะต้องกลับเพราะว่าออกจากบ้านเป็นอาทิตย์แล้วค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใด
ออกจากบ้านจะได้บอกบอกเพิ่นฟัง
อ๋อยังก่อน
ไปถ่ายคลิปต่อน้ำพอเยี่ยมแล้วก็มาปีต่อเออ
เออเออไปไทยคิวซูรินก่อนจังหวัดนี้อาทิตย์หนึงอ่ะเออสำหรับมื้อนี้กะผู้ใดรับชมอยู่จังหวัดใดก็ฝากคอมเมนต์บอกพี่น้องบอกให้ฮู้แน่เด้อสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อบ๊ายบาย
รอพร้อมกันหมดเลยนะครับมันจะได้ ถ้ารถติดก็ให้ติดพร้อมกัน โอ้โห